ครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เรามากินอันนี้กัน แดงมาก คนดูสี นี่ไส้กรอกกินคู่กัน มาครับ น่ากินไหมครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม ขยี้ไปครับ อร่อย ไข่ลวก <coughs> ไข่ลวกทุกคน ไปครับ เยิ้ม อร่อยมาก นี่ พันกับไส้กรอก ไปครับ เข้ากันมาก <coughs> เข้ากันมากครับกับไข่ลวก เด็ด ทุกคน กับหก ไปครับ กินพร้อมไข่ลวก คำนี้ครับ ไข่ลวก เข้ากันมาก อร่อยมากรสนี้ โอ้โห ร้อน ทีเด็ดเลยครับ ต้องซื้อมากินอีก อร่อยมาก ซัมยังรสหม่าล่า ไข่ลวก อร่อยมาก